ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะครับแล้วก็ Facebook แบมบูเกษตรพอใจวันนี้เราก็จะมารีวิว การจัดส่งท่อนพันธุ์อ้อยชุด7สายพันธุ์นะทุกคนก็คือนี่เลย ตามภาพนี่เลยแตะลงมานิดนึงปุ๊บ ลูกค้าสั่งมาบอกว่า7ชุดเราก็ถามลูกค้าไปอีกทีว่าใช่7ชุดไหม นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม <laughs> ก็เลยถามไปว่าเอา7ชุดหรือว่า1ชุดนะ1ชุด7สายพันธุ์หรือว่ารับ7ชุดลูกค้าก็ยืนยันมาว่า7ชุดทุกคนนี่เห็นไหมนี่ตรงหัวแม่มือนี่ขอปิดข้อมูลลูกค้าไว้ก่อนนะก็คือ 2,093 บาท เราจะคูณไปเลย นี่ทุกคนสำหรับอ้อย7ชุดที่ลูกค้าสั่งมานะนี่ เราจะไล่ให้ดูเลยแล้วเราก็จะแบ่งลงกล่องกล่องละ2ชุด กับอีก1ชุดเป็นกล่องที่4นะกล่องละ2ชุดก็จะ3กล่องแล้วก็กล่องที่4อย่างนี้เราก็จะมีเขาเรียกอะไรยาพวกยากันเชื้อราแล้วก็กันแมลงรบกวนท่อนอ้อยไปให้ด้วยเพราะลูกค้าหาซื้อไม่ได้ก็ฝากทางร้านเราเป็นธุระให้แล้วก็จะ จัดส่งไปในชุดนี้ก็คือทั้งหมด เฉพาะ7ชุดเนี้ยจะทั้งหมดจะ บรรจุลง4กล่องทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดู คร่าวๆกันเนาะเดี๋ยวเราตอนเราแพ็คเดี๋ยวมาดูอีกที กำลังแพ็คอยู่เตรียมกล่องแล้วตอนนี้เราขออนุญาตปิดชื่อที่อยู่ลูกค้าไว้นะทุกคนนี่ ก็คือกล่องนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อ ยากันแมลงนะกันเชื้อรา นะ ที่เราห่อนี่เพราะว่าอันไหนที่ตามันจะปูดๆมากๆหน่อยเราก็จะห่อมาเบิร์นนะทุกคนถ้าตาไม่ปูดก็เหลือกาบไว้แล้วก็เรียงลงไปเลย ก็คือ3กล่องเนี้ยกล่องละ2ชุดเห็นเท้า แล้วก็กล่องนั้น1ชุดแล้วก็เดี๋ยวใส่ยากันแมลงไปด้วยก็เป็นทั้งหมด4กล่องวันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เรา เอาเข้าระบบขนส่งไปแล้วกี่วันจะถึงลูกค้าแล้วลูกค้าจะรับของเราไหม <laughs> นี่คือการเก็บปลายทางทุกคนยอด 2,093 บาทมารอดูกันเลย เดี๋ยวเอาไปขนส่งแล้ว สินค้าเข้าระบบเรียบร้อยทุกคนนี่ ยอด 2,193 บาทนะรวมก็คือ4กล่องเนี้ยกล่องสุดท้าย399เรามีใส่ยากันแมลงเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันทุกคนเข้าระบบแล้ววันนี้ว่า ของจะถึงวันไหนแล้วลูกค้าจะรับจริงไหม นะ เราจะถ่ายไว้เพื่อแบบ ถูกใจไงเพราะว่า เจอคนเหมือนตัวเองประมาณนั้น ซื้อต้นไม้สมัยก่อน ซื้อเยอะแบบนี้แหละ หลายๆคนก็จะหาว่าเราบ้านะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะทุกคนว่าลูกค้าจะรับไหม แล้ววันนี้ลูกค้าก็เซ็นรับเรียบร้อยนะทุกคนใช้เวลาส่ง1วันนะจากศรีสะเกษไปกรุงเทพนะเห็นไหม4กล่องนี่ดูที่เซ็นรับแล้วเลข4แล้วก็ นี่ยอดตามนี้เลย ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนสำหรับยอด 2,193 บาทนะรวมยาฆ่ามดฆ่าแมลงด้วย1ซองลูกค้าให้เราเป็นธุระจัดหาให้ก็ขอบคุณมากสำหรับ ให้เราได้รับใช้และใช้บริการส่วนเรานะจ๊ะ เจอคนเหมือนกันแล้วเนี่ยอยากได้ แล้วก็ซื้อทีละเยอะๆ ก็เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้ด้วย ที่จริงแล้วอยากจะให้เครดิตลูกค้าด้วยแต่ว่าก็ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเนาะ ถือว่าเราโชคดีที่มีลูกค้าดี โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้ามา พามาดูว่าสั่งจริงนะ เนี่ยมีคนสั่งจริงๆนะอ้อย7ชุดอะ แต่ก่อนก็มี10ชุดก็มีเดี๋ยวลูกค้า ท่านที่สั่งไปแล้วจะหาว่าเราไม่ให้เครดิตนะ แต่ว่านี่คือแบบไม่มีโอกาสได้ถ่ายแต่ชุดนี้ได้ถ่าย โอเคก็เท่านี้แหละทุกคน